และนี่คือทุเรียนที่เราดันด้นให้เขามาส่งตอนเที่ยงคืน ตอนนี้คือแบบเที่ยงคืนพอดีนะไปดู สั่งมาแบบว่าเป็นลูก แล้วก็เป็นในนี่เลยเป็นแพ็ค คือกลิ่นหอมทะลุแมสเลยครับผม
หอมจริงเขาถ่ายอยู่ยังหอมเลย
หอมจริงหอมมาก หอมทะลุแมสเลยอะ
ไปเที่ยงคืนก็เหอะเขาจะกิน <laughs> กิน
กินเลยไหม
วันนี้นะครับนี่กับบังเนี่ยสั่งทุเรียนหมอนทองและก็ชะนีไข่ สั่งตรงจากเจ้าของสวน และก็ให้เจ้าของสวนเนี่ยแหละขับรถมาส่งให้จากจันทบุรีมาที่ฉะเชิงเทราที่บังอยู่ เจ้าของสวนก็ดันด้นแล้วก็หอบมาให้เลยครับผม ระยะทางเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้แต่กว่าจะมาถึงมือบังเนี่ยก็เที่ยงคืนพอดี แต่ช้าแต่ในเมื่อร่างกายของเราเนี่ยมันไม่มีนาฬิกาบอกเวลาอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วจะเป็นเวลาไหนถ้าใจเราอยากมันก็สามารถกินได้หมดแล้วมาเริ่มกันก่อนที่ทุเรียนหมอนทองเลยครับผม เนื้อด้านนอกสีเหลืองอร่ามมีความกรุบกรอบ เนื้อด้านในไม่เหลวมาก เรียกว่ากำลังดีเลยทีเดียว ใครที่ชอบกินหอมบางๆของทุเรียนหมอนทองนะครับผม อันนี้เนี่ยได้ใจสุดๆไปเลย ถัดจากทุเรียนหมอนทองแบบเป็นลูกเราก็ไปต่อกันที่ทุเรียนหมอนทองแบบแกะเนื้อนะครับผม ในกล่องนี้จะมีทั้งทุเรียนหมอนทองแล้วก็ทุเรียนชะนีไข่นะครับ ไอตัวที่เป็นทุเรียนหมอนทองเนี่ยไม่รู้ว่าแกะมาจากลูกเดียวกันหรือเปล่า แต่ว่ารสชาติรสสัมผัสความหวานความกรอบเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลย
เม็ดด้านในไม่ใหญ่มาก เม็ดประมาณนี้ แต่อันนี้ก็คงจะต้องแล้วแต่ลูกอะบางลูกก็อาจจะเจอเม็ดใหญ่
อ้อลืมไปตัวกล่องที่เขาใส่ทุเรียนมาให้เนี่ยเป็นกล่องที่ค่อนข้างเก็บกลิ่นได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับสำหรับทุเรียนหมอนทองที่บังได้ชิมในวันนี้นะครับผมบอกได้คำเดียวเลยว่าได้ใจบังสุดๆลำดับต่อไปเราก็ไปต่อกันที่ทุเรียนชะนีไข่กันเลยครับชะนีไข่อันนี้เนี่ยพี่บังอ่ะเพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกเลย ปกติเนี่ยจะกินแต่ทุเรียนหมอนทองเพราะว่าเคยฝังใจตอนเด็กกับการกินทุเรียนชะนีครั้งแรกรสชาตินี่แบบ มันไม่ใช่ทางบังอ่ะแต่สำหรับชะนีไข่อันนี้นะครับผมกลิ่นเนี่ยไม่ค่อยแรงมาก เนื้อเนี่ยไม่ค่อยเละมาก อารมณ์เหมือนทุเรียนชะนีไข่เนี่ยรวมร่างกับทุเรียนหมอนทองกันเลย
สีก็คือแบบต่างกันชัดเจนมากเลย อันเนี้ยเป็นทุเรียนชะนี เป็นตัวชะนีไข่ แล้วก็อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะดูสีดิ ต่างกันมาก กลิ่นก็คือต่างกันชัดเจนเลย แต่ก็คือยังกินได้
ทุเรียนทั้งสองชนิดที่ได้ชิมในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหมอนทองหรือว่าทุเรียนชะนีไข่นะครับผมสำหรับวันนี้เรียกได้ว่าผ่านอร่อย
โอ้
โอ้
ยังสวย
เหลืองเลยอ่ะ
โอ้ ยัง
เม็ดเบิ่มเลย
ดูดิดูดินี่ภาพนี้เหมือนใน
นี่แม่สวยไหม
สวยมากอ่ะ
เราต้องแกะเป็นเม็ดๆ ลูกนึงกี่โลอ่ะ
อันนี้มันชั่งมา 2.75 โล
ตกโลหน่อยนะชิมก่อน
ไออันเนี้ยโลละ
หนาวจะกินมันจะกิน
160ที่เขาส่งมาเนี่ยโลละ160ทุเรียนจันทร์
และสุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางบังเจ้าของสวนด้วยนะครับที่ดันด้นเอาทุเรียนมาให้จากจันทบุรีสำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อนะครับผมเดี๋ยวบังจะทำการทิ้งพิกัดไว้บนโพสต์และก็ใต้คอมเมนต์นะครับ
สำหรับวันนี้นี่กับบังก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ 1 2 3 อัสสลามุอะลัยกุมครับ
สนับสนุนโดยสินทรบุฟเฟ่
นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินทร
น้ำสลัดแซนด์วิชโบราณ
ตาหินวะ
โจ๊กนินจาตลาดคลอง 16
โจ๊กธรรมดาแต่ความอร่อยไม่ธรรมดา